ดูดเลยบาดนี้ทางรถไฟ ดูพุดอ่ะ อุ้ย จำ จัดเบาๆหนึ่งยก เอาแล้วพี่น้อง นั่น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 ติดแล้ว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  นั่นนั่นติดแล้วติดแล้ว โอ้พี่น้องผมก็ใส่ออกครับพวกนั้นนี่ โอ้เสียงห้อง ใส่บ่วงโอ้ยอยู่นี่พี่น้อง โอ้ติดบ่วงครับ โอ้ ติดบ่วงก่อนติดแจ้งตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับ มาแล้วครับพี่น้องลงท่งชาแนลครับมื้อนี้ ห่างหายไปโดนครับพี่น้องห่างหายไป มื้อนี้ขึ้นโคกครับมื้อนี้ออกล่าครับ
บ่เราก็โคมาตัวนี้
ขึ้นโคกมากับ พันใหญ่เพิ่นครับพันเจียนนนสูงครับมื้อนี้ ล่าหนูครับพี่น้องล่าหนู นี่ครับ ทำเลเฮา มื้อนี้เจิมกล้องไม่พร้อมครับพี่น้อง ห่างหายไปโดนผมบ่ได้ถ่าย กล้องทางหน้าจักเทื่อนะครับเพราะว่ากล้องเก่ามันแตกมื้อนี้ก็เลยถือโอกาส นะครับกล้องใหม่ให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับผม นี่ครับ เพื่อความ ชัดเจนในการรับชมของพี่ของน้องจัดเต็มที่ครับ อ่ะเบิ้ง มื้อนี้มาหลายรูปแบบครับ ใส่กับพร้อมใส่บ่วงพร้อมยิ่งหยอดเขายิ่งพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้ อุปกรณ์เฮา
เอามาเที่ยวนั่นนะครับเที่ยวห้อง
ใช่ล่ะอุปกรณ์เฮา
นี่มีสองอย่างครับ
กับฟันครับบ่วง ของลุงเพิ่นสิไปหยอดเขาครับผมสิไปทางนี้ครับพี่น้อง ขึ้นไปนำ ผู้แท้ นี่ทางนี้เพิ่นเกี่ยวเขาอยู่ แต่ว่าหยอดเขายิ่งสิหยอดทางฝั่งห้วยโอ้พี่น้องไม้งามขนาดครับ สวยเหมาะขนาดเลย อ่ะเตรียมอุปกรณ์กันครับ แต่เว้นคำเดียวความช่วงนี้ เป็นเกี้ยวเขาออกพอดีพี่น้อง ทางนี้เป็นเกี้ยวเขาหลาแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ พันใหญ่เพิ่นบอกว่าทางนี้คักครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปทางนี้นะครับ ห้อยใหม่ๆอยู่พี่น้อง โอ้พี่ขวยครับ โอ้ยนี่ขวยใหม่ๆโอ้พี่ขวยใหม่ๆพี่น้อง หมดครับทางเขา ว่ามันรถไฟ เนี่ยอ้อยเฮาก็ มีขี้ไตพร้อมพี่น้อง ขี้ไตเขาเจ้าแถมมากับไอ้ กับฟันนะครับ กับดัก นี่ก็นี่ห้ำครับ ลุยเลย อย่าเล่นมือกันเด้อ หมายไว้จักหน่อยพี่น้อง บ่ซั่นนี่ลืม ได้บ่ครบแน่นอน ห้อยกัดเข่าพี่น้อง เพิ่นเอาคอออกไหมครับ มาเด้อ มากินเงียแซ่บๆเด้อ หนูเอ้ย หาหม่องใส่บ่วงท่านได้พ้ออยู่พี่น้อง แต่หม่องใส่กลับครับ โอ้ เพิ่นอัดเฟียงพี่น้อง ครับ ท่านได้กลับอยู่ ไป ลุยกันต่อครับผม หมายสวยอยู่ครับ หลายหม่องเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่บ่แล้วกันนะครับ เบิ่งทางมันลงมาพี่น้อง นี่ครับ วางเลย วางเลยเรา ค่ำแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเหลือบ่กี่หลังครับ เดี๋ยวหาหม่องใส่บ่วงเฮา ทันได้พ้อหม่องเหมาะๆครับผม เดี๋ยวคันพ้อหม่องเหมาะๆก็ใส่ไว้จักหลังสองหลังนะครับผม แต่ว่ามันหายากอยู่ครับ เดี๋ยวก็ใส่ให้หมดนะครับ มื้อแลงเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งนะครับ อ่ะ มื้อนี้มาแบบสไตล์แคมปิ้งครับ นอนนี่แหละครับพี่น้อง เฝ้ากันอยู่หมดคืนนะครับ อ่ะ ครับผม ได้ลุ้นกันแน่นอนครับ คืนนี้ พ้อหม่องใส่บ่วงแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดูดเลยบาดนี้ ทางรถไฟ ครับ สำหรับบ่วงครับ โอเค พ้อขวยแล้วพี่น้อง พ้อขวยแล้ว พ้อขวยแล้ว ชมครับ ชม ชม โอ้ย พี่ครับ หม่องมันอยู่ โอ้ พี่น้อง พุ้นน่ะ ดูพุ้นน่ะ โอ้ย แจ่ม พี่ครับ ข้างล่างอีกพี่น้อง แปนเอิดเติดเลย วีไม่หดขี้ครับ เอา นี่ละ หม่องนี้ละ เฮากลับ จัดเบาๆ หนึ่งยก แซ่บๆ บักหลา แพงๆ นี่ โอ้ พระอาทิตย์งามขนาดพี่น้อง ตะเว็นตกดินครับ แสงงามขนาดเลยครับผม อีสานบ้านทุ่งเฮา ศิลปะบ่ต้องเติมแต่งครับ นี่ครับ เป็นจากธรรมชาติล้วนๆ สวยงามครับ
เจ นี่บักห่ามึง ตำรวจจับมึงเนี่ย มึงแล่นบ่ทันคือบอกกูเนี่ย กูแล่นหันเนี่ยมันว่า แต่ว่าแม่นเลยที่มาแล่นหันหันเนี่ย แล้วก็บ่มีผู้ใดชวนผู้ใดเอิ้นเนี่ยก็บ่ได้นั่นนะ เจ้าของก็บ่คิดว่าอยากว่างอย่างนี้นะ
ครับพี่น้อง รอบแรกแหกหมานครับ ค่ำคืนนี้ เอาอยู่ติดถนนใหญ่พี่น้อง นี่ครับ เห็นไฟถนนบ่ครับ ถนนรถแล่น นี่ก็เป็นถนนมิตรภาพครับพี่น้อง หมายที่ใส่ก็เป็นหมายอยู่แถวไอ้เข้าเมืองโนนสูงครับ เข้าเมืองใกล้ๆ แถวโนนสูงนะครับ อุดรนะครับ อุดรธานี ไปพี่น้องเฮา ไปลุยกันเลยครับผม รอบแรกสิเป็นจั่งใด ผมเหลือกลับอยู่สองหลังพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปนำกะสิหาหม่องใส่นะครับ เพราะว่าทางเทิงนี่รู้สึกว่ามันจะมีหน่อยจักหน่อย เฮาลงไปทางใต้นะครับ ได้ยินลุงเราบอกว่าทางใต้เนี่ยหม่องใส่หลายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็สิได้ใส่บ่วงไปนำนะครับ ไปรอบแรก โอ้ ไฟพี่น้อง ไฟไหม้พร้อมเด้นี่ครับ แจ้งคัก ส่องเห็นฮอดไส้ ไปครับผม ลุยครับผม มื้อนี้อากาศเย็นๆ ครับ ทันได้หนาวปานใด หมอกก็ทันได้ลงครับ เบิ่งว่าดึกๆ มาสิหนาวบ่นะครับ ลุ้นกันหลังแรกครับพี่น้อง หลังแรกทันได้ อันนี้ลั่นอยู่ครับ ยังไม่ลั่น ยังไม่ลั่น หลังสองใส่ไปใส่นอกบัดนี้ โอ้ พี่ ทางพี่ ย่านหลงกลับอยู่เด้อพี่น้อง อุ้ย หลังสองท่านนี้มีวี่แววครับ ไป ลุยกันต่อ อุ้ยหลังนี้บ่วงดีดพี่น้อง นี่ครับ บ่วงดีดบ่วงดีด นี่ ผ่านแล้วผ่านแล้วมีแววแล้ว แล้วผมใส่กลับไปใกล้กันเดี๋ยวก็มากินครับ อุ้ยหลังนี้ก็ดีดพี่น้อง นี่ครับ ดีดคือกันครับหลังนี้ โอ้ยแก้ไม่แก้ไม่เอาแล้วพี่น้อง นั่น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 ติดแล้ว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  นั่นนั่นติดแล้วติดแล้ว โอ้พี่น้องผมก็ใส่ออกครับพวกนั้นนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้หนูน้อยครับ หนูน้อยหนูน้อย นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดกันครับผม ผลงานบ่วงพี่น้อง <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับผลงานบ่วง หนูน้อยครับหนูน้อยหนูเบา หนูเทา เอาใส่แบบเก่าต่อพี่น้องเดี๋ยวหมูมันออกมาอีกนะครับ นี่ครับติดตั้งแต่มุนบันได เพิ่งได้หนูตัวเดียวพี่น้อง ให้ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวเฮาสิย้ายกับฟันนะครับกับเหล็ก จากฝั่งนี้ ส่วนหนึ่งนะครับไปลงข้างล่างเพราะว่าหนูอยู่ข้างล่างส่วนหลายนะครับ พี่น้อง ปุ่นรถยังแล่นอยู่ครับพี่น้อง <laughs> รถยังแล่นกันอยู่ เดือกแล้วก็ได้ไปลุยกันครับอีกรอบครับ บ่วงเขายังอยู่ดีครับพี่น้อง กันได้ผ่านครับ เดี๋ยวก็มา โอ้พี่ทางมันพี่น้องดู คุณครับทางอุดหลุดเลย พักเศร้าเมียกินน้ำกินท่าจะข้าวกันพี่น้องครับ ถ้าในเดือกคักหรอกครับประมาณจาก4-5 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เดี๋ยวข้างน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับพักเซาเมียกัน ช่วงดึกๆเข้าออกไปเลาะอีกจักรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบเดียวรอบสุดท้ายของคืนนี้ก็แม่น มื้อเช้าทีเดียวเลยนะครับ มาแบบสไตล์แคมปิ้งครับมื้อนี้เต็นท์นอนเฮาก็พร้อมแล้ว รอบสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง รอบนิกใน ไปเบิ่งไปชมผลงานกันครับว่าสิมีแต้มบ่ นะครับ คันบ่มีก็เฮาได้แต้มเดียว ไปลุ้นกันครับผม ท่านได้เกิดอิหยังขึ้นครับ หลังนี้ ยังครับ ท่านได้มาอยู่ครับ สงสัยสิท่ารอบดึก รอบใกล้สิแจ้ง ไปกันต่อครับพี่น้อง สะอาดพี่น้องครับ รอบดึก บ่มีจักแต้มครับผม เดี๋ยวถ่ามื้ออื่นครับผม พุ้นละ อื่นเช้าแต่เช้าครับผม เดี๋ยวเรามาเก็บมากู้กันนะครับ มาลุ้นกัน ไปครับผม ไฟเหมือนพอดีพี่น้อง ไฟพอหิมฮีเลย
ข้างที่เราไป
โชว์ครับ นี่ มาแล้ว
โอ้
มาแล้ว ตัวหยอดยิงเขาครับ ตัวหยอดเขายิงครับ โอ้ งามงามงาม เรียบร้อยครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ได้สองแต้มอยู่ครับ กับของลุงเพิ่นกับหยอดเขา ที่หยอดเขายิงนะครับ ได้สองแต้ม ติดบ่วงตัวหนึ่ง มื้ออื่นเฮาเช้าเฮาจังมาลุ้นกันครับ อ่ะ ฝันดีครับพี่น้อง มื้อนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอพักผ่อนครับ มื้ออื่นเช้าจังว่ากันใหม่ อ่ะ พ้อกันมื้ออื่นครับผม ตอนนี้ก็เวลาตี 5 57 นาทีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าแจ้งจักหน่อยเฮาก็ไปกู้กับดักแล้วก็บ่วงเฮานะครับ ไปลุ้นกันว่าสิมีบ่ครับเช้านี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าหมอกงามๆ พี่น้องครับ สวยสดงดงามเลย ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกัน ว่าสิมีจักแต้มบ่เช้านี้ เมื่อคืนเฮาเก็บได้แต้มเดียวนึงครับ ไปลุ้นกันเช้านี้ครับ หลังแรกครับผม เป็นจั่งใดกัน ใส่ละบ่วงเฮา หลังนี้ผ่านครับพี่น้อง ไม่มีวี่แวว ผ่านเลยครับ ครับ โอ้ย บ่กินเลยครับ หนูเทิงๆ นี่อยากบางจักหน่อยครับพี่น้อง เก็บครับผม กู้รอบไว้กู้กับดักเฮา หม้องนี้พานเมื่อคืนก็บ่พานอีกครับ สงสัยตื่นครับ บ่กินครับ สะอาด แต่ว่าเฮามีฮองท้องแล้วนะครับ เมื่อคืน บ่ได้คั่ว ตัวเดียว ไม่กิน หมูเป็ดเลด โอ้ย บ่หมูเลย โอ้ย บ่วงก็บ่พานพี่น้อง สงสัยหนูบางครับเทิงๆ นี่ ท่านได้เห็นผลงานอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหมอกไปกันครับ งามขนาดเลย ใส่ล่ะ โอ้ เสียวฮ้อง ใส่บ่วง โอ้ย อยู่นี่พี่น้อง โอ้ ติดบ่วงครับ โอ้ ติดบ่วงก่อนสิแจ้งตัวนี้ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะบ่วง โอ้ โอ้ นี่ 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 โอ้ หนูงามพร้อมพี่น้อง สวย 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 โอ้ย เอากันครับ เอากัน เอากัน เรียบร้อยครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม เช้านี้ บ่วงครับ ติดบ่วง นี่ ได้มาฮองท้องแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ติดบ่วงครับ ไปลุยกันต่อครับ ลุ้นกันต่อ นี่พี่น้องมันติดบ่วงอยู่หลังนี่ครับ แล้วก็ดึงลากไปเลยครับ นี่บ่กินครับ แสดงว่ามันบ่กินเหยื่อ คนมาใส่ดูหรือบ่ครับนี่ หลังใกล้ๆ กันก็บ่กิน ลอย แล้วเหรอครับ ทางเทิง เดี๋ยวเราใส่ไว้ไปเบิ่งทางล่างครับบัดนี้ กู้ข้างล่าง ค่อนข้างใส่ไว้ไกลอยู่ครับพี่น้องทางล่างนะครับ เพราะว่าเว้นหม่องนี้ไว้ เพราะว่าเพิ่นไถนะครับ หนูนี่อยู่ข้างล่างหลายนะครับ ทางนี่แปนเติดๆ เลยเมื่อคืนนี่ ไปครับผม ลุ้นนำกันอีก ฮองท้องมาแล้ว แต้มหนึ่งครับ เช้านี้ อุ้ยหลังนี้ผ่านอีกแล้วพี่น้อง กลับเข้าหูได้นี่ ผ่านครับผ่าน นี่เขาใส่ไว้หม้องนี้แถบเดียวเลยครับ ลุ้นกันครับเมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่หม้องนี้แหละครับตัวหนึ่ง แต่กลับฟันท่านได้เห็นผลงานอยู่พี่น้อง หนูบ่กินข้าวบ่ คนมาหยอดข้าว ยิ่งหลาย สงสัยลึง ไปเก็บกลับ ถือกเมื่อคืนนี่ครับบ่ผ่านอีกเลย กับดักเป็นได กับดักเงียบครับพี่น้องดู ไม่กินเลย บ่หิวบ่หนูนี่แหมแต่แล่นเล่นอย่างเดียว ติดแต่บ่วง เห็นตะเวนแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ผ่านครับพี่น้องคืนนี้ผ่านครับหลังนี้ เช้ามาบ่ผ่านเลย หมดแล้วครับพี่น้องทางใต้ บ่ได้จักแต้มครับผม ได้แต้มเดียวเมื่อคืนนี้ทางใต้ครับ เอาไปลุ้นเหลืออีก เซตสุดท้ายครับเซตอีก ฝั่งข้างหนองครับ ไปเบิ่งหม่องห้วยครับบัดนี้ว่าสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งข้างฝั่งห้วยครับพี่น้อง ฝั่งห้วยต้องโดนเด้อ โอ้ยมีฮอยกินอยู่พี่น้อง ฮอยเลียฮอยกินอยู่ แต่บ่โดน คือแมง คือมันแมงกินซื่อๆ ไป เหลือบ่หลายหลังหรอกครับ 4-5 หลังนี่แหละ โดนเด้อหลังนี่ ใช่ล่ะ โอเค บ่โดนคือกันครับ กับฟันนี่บ่ทำผลงานเนาะมื้อนี้ ต้องโดนละหลังนี้ เอ๊ะบ่กินอีหลีพี่น้อง บ่กินเลย หลังสุดท้ายครับพี่น้อง กับดัก บ่กินนี่มื้อนี้กับดักพลาดเลยครับ แพ้บ่วง เรียบร้อยครับผมบ่กินอีหลี ไม่มีวี่แวว โอ้ตายแล้ว พลาดแล้วกับดัก ได้2แต้มครับพี่น้อง ได้ผลงานบ่วงอย่างเดียวเลย ไปครับผม เรียบร้อยหมดแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้องชมผลงานกันนะครับเก็บกันแล้ว ไอ้กับดักบ่ได้จักแต้มเลยครับผม มีผลงานแต่บ่วงนะครับเดี๋ยวเบิ่งผลชมผลงานกัน นี่ครับอันนี้ของหยอดของยิ่งของลุงครับ พันใหญ่เพิ่นได้2แต้ม โอ้มื้อนี้บ่แพ้กันเลยเสมอกัน ของผมก็ได้2แต้มครับนี่ ตัวนี้เมื่อคืน บ่ทันได้ถ่ายไว้นำกัน เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการแก้มือกับดักครับพี่น้อง เกือบมันบ่ได้ใส่บ่วงเนาะเมื่อคืนนี่โอ้เสียดาย เกือบมันบ่ได้ใส่ไว้เกือบมันบ่ มีผลงาน นี่ครับ คนละ2แต้ม ยามมื้อเช้านี่ความงามอยู่ครับพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยเพิ่นได้ฮอดปลาไหลเด้อเพิ่น <laughs> ฮะ หมดแล้วไปเฮาก็ได้
ผู้นี้ก็ยาสูบไปหน่อยบ่ได้เออ ตามที่เห็นมานี่ โอ้ยแน่นอนอีหลีเรา ต้มน้ำนี่ละ บ่ได้ใส่เทียนยากหรอก คือต้องขาวขาวกันร้อนนี่เรา กูยังบ่กินขอบคุณพร้อมเลยเออฮ้อน
มาครับพี่น้องจวดครับบัดนี้ สดสดใหม่ๆ จากกองเขา ขัวหนู เราสิใส่ผักกันจ่องนะครับตามปกติขัวหนูนี่มีหลายแบบพี่น้อง ขัวแบบผัดก็ได้ ขัวแบบขัวเลยก็ได้ ขัวใส่ผักหยังก็ได้ครับผม
หลายบ่ได้เมื่อคืนมันกัน
แต่ว่าขัวใส่ข้าวเหลาซองนี่ <laughs> บ่เข้ากัน ขัวกินแบบบ้านๆเฮาเลยครับ
คนนี้เสียงว่ามั่วได้ไปครับลูกม่อนคน คนมาหามคนมาคน มันเดือนเราต้องบกน้ำแห้งใหม่ขึ้นหม้อไปเลย
โอ้ฟักจน มันขัวคือมันลาบเนี่ย
โอ้ นี่ละ มันกินง่าย
<laughs> พ่อใหญ่สู้
หย่อนความหอมจักหน่อยก่อนโอเค
พ่อใหญ่สู้ ขาดบ่ได้
ให้หน่อยแซ่บหน่อยใช่หลายแซ่บหลาย หอมแล้ว
หอม โอ้ ผัดครับพี่น้องปลาหนึ่งเลย
<laughs> ย่างละนานย่างละนานไปเลยมันยังค่อยนั่น ผัก มันค่อยสุกจ้า
ใส่ละหนูบัดนี้
บอกตัวนี้คิดว่าคนแล้วหาไตเอาหาไตกินรสนะ ผมไม่กินตอนหนู
อื้อหือ
พอแล้ว ผักสุกแล้วมันแซ่บตัวผักมันสุกเลย
สุดยอดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อย มาครับพี่น้องขัวหนู ผลงาน คลิปนี้ผลงานเมื่อคืนนี้ครับมากินขัวหนูนำกันครับแซ่บๆเฮ้ยบาดนี้ ใหม่สดจากกองข้าว โอ้มันสิฮ้อน ครับ